สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับ Middle Earth Shadow of War นะครับ <laughs> อีกตามเคยหลายหลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย จบไปแล้วหรือเปล่าทำไมยังมีตอนนี้ เอ๊ะ อะไร อะไร คือว่าผมไปรู้มาว่าตอนจบที่แท้จริงของมันอ่ะ มันยังไม่ได้จบแบบนี้เว้ยคุณผู้ชม เพราะว่า มันจะจบอีกแบบนึง ซึ่งมันจะเล่าเนื้อเรื่องให้เราว่าแบบ ผลสุดท้ายอ่ะเป็นยังไง ซึ่งการที่จะทำ Good Ending ออกมาได้นั้น เราต้องทำภารกิจการป้อมให้หมดหมดเลย ซึ่งผมไปไล่กันมาหมดแล้วเหลือป้อมของ ป้อมเซเรโกสป้อมสุดท้ายนะครับ ซึ่งดูชุดผมนี่คุณผู้ชม <laughs> ชุดผมนี่คือแบบ มาเต็มที่ไป อย่ารอช้าไปเลย The Siege of Glasgow เนี่ย Warlord ผมโหดมากบอกเลย แต่ไม่รู้มันจะถึงขั้นนั้นไหมไง ขออนุญาตอัปเกรดก่อน นี่ถือว่าเป็นการอัปเกรดใหญ่ให้ดูก่อนที่จะจบซีรีส์นี้แล้วกันนะครับ อีกอย่างคือ ผมรู้สึกว่ามันจะมี DLC มาให้2 DLC แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมา อาจจะมา cast แยก นะครับ cast แยกซีรีส์ไป เราเอาพวกบอสระดับ Legendary แล้วก็เวลสูงๆขึ้นไปก่อนนะครับ 85 56ไหนวะ38 56 อยู่นี่ ฝั่งนู้นก็ ใช้ได้ <laughs> ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ของ Talion เราคือตอนนี้แบบ ชีวิตนี้เหลือไว้แค่แบบมาช่วยกันแค่นั้นเองอะเพราะว่าแบบ คือพี่แก <laughs> ทุกครั้งที่แบบยึดป้อมได้อะมันจะมีประโยคพูดที่ว่าแบบฉันสู้เพื่อครอบครัวฉันฉันสู้เพื่อตัวฉันเองที่เคยเป็นมาอะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นคือแบบพยายามท่องบอกตัวเองว่าแบบ <laughs> อย่าให้ถูกครอบงำโดยแหวนนะ เอาอะไรดีกราฟไหม คารากอดีกว่า อันนี้คือให้เลือกป้อมปืนใหญ่นะว่าเราจะต้องการแบบไหนเราอยากได้แบบ เอาป้อมไฟดีกว่า ป้อมไฟมันช่วยกวาดลูกน้องดี กวาดพวกแบบเบ้ แล้วก็ Defender ไป Defender เป็นตัวที่แบบสู้ยากสุดแล้วถ้าไม่แบบ ตีจากด้านหลังอะไรแบบนั้นอะ Iron Gate ประตูเหล็ก ประตูเหล็กคือแบบดีมากคุณผู้ชมแล้วก็กำแพงเป็น metal ไปเลย มา สตาร์ท มา ดูหน้าเราสิ
The forts of Mordor must be held if Middle-earth is to be protected.
ป้อม ปราการแห่งมอร์ดอร์ต้องถูก ปกป้อง ก็คือเรามาปกป้องกัน
Nice fort you got here,
ป้อมสวยนี่
but I was expecting entrails hanging from the walls.
แต่ว่า อยากรู้จังว่ามี แบบทาง
Let's fix that, shall we?
รูรั่วกำแพงอะไรหรือเปล่า เรามาซ่อมกันหน่อยไหมทำไมอ่ะ อย่าบอกว่ามันเจาะได้นะ ไม่หรอก ระเบิดไปทีนึง แล้วก็ พุ่งลงไปเลย มา ผมสามารถพุ่งได้โดยไม่ เสียโฟกัสนะคุณผู้ชม อย่า อย่า ไอ้พวกลูกน้องนี่มันยุ่งจังเลยเว้ย เดี๋ยวตีเสาก่อน ดึงมันกลับมา ไม่ต้องไป อยู่นี่ ดูด เอากำลังของเขามาเป็นกำลังของเรา <laughs>
You serve me now.
เสียงเวลาแบบโดมิเนตก็เปลี่ยนไปทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเพราะว่าเรดไม่ได้อยู่ในร่างคือทาเรียนคนเดียวตอนนี้ เฮ้ย เอ้าลูกน้องฆ่าแม่แล้วกันไง นี่เราจัดการพวกกันนอกอยู่ อุ้ย ระเบิดพื้น โอ้โหอย่า อ้าวชิบหายแล้วกดจีไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวลูกน้อง เอาผมลูกน้องผมตาย ระเบิด จิ้มขา มา เข้ามาข้างในก่อนลูกน้องเราแบบ อ่อนแรงมากตอนนี้ ลุกขึ้นอย่านอนอู้
Oh, give it back to
ไม่ใช่
I need help. Get a scar. Hey,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าน้องจะตาย ทันทันทัน โอ้ยพวกระเบิดนี่คือแบบ
You're squatting in our property, but we'll soon have you out.
บ่นอยู่นั่นแหละเอ้า
Oh, we're going to have some fun with you, man filth. It's the
อาจารย์ การ execute ไม่รู้ ดูด มากำลังเขามาเป็นฝ่ายเรา
You will serve. I'll be your chosen! Chosen! For the Bright Lord! I fight! Yeah! Please, Master, save me!
ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่าทำไมผมถึงได้รัวๆแบบนี้นะเพราะว่าผมมีหน้ากากนะครับ
Just murdering then?
หน้ากาก มันทำให้เรา
Fine.
ขณะที่เราพุ่งเราจะไม่เสีย energy you know ขอดูหน่อย มา เอาลุงออกมาเป็นลูกน้อยหมดเลย
I am your servant. Your servant. I have your back.
ช่วยที่เหลือ เหลือ มันอยู่ด้านหน้าเหรอ เดี๋ยวนะ มันคือพี่เบิ้มเหรอ ไม่ใช่ Hello my friend มาจากข้างหลังเลย ฆ่าเลยลูกน้องมันอยู่จะได้มันกลัว เดี๋ยวนะเดี๋ยว อะไรนี่ มันกำลังขึ้นกำแพงเหรอรอรับมาหน่อยดิเฮ้ยลูกน้องผมลูกน้องผม <laughs> อย่า ล้มเก่งจริงๆเลยโอ้
You saved me!
เอ้า ยังนี่ เอ้า อุ้ยชิบหายแล้ว อย่า อย่าเยอะเราแดดได้อุ้ย ใครตีหลังวะงี้ ใครเกาใครเกา เอาลูกน้องฆ่าไปแล้ว
You were good at killing us.
ดูด มา
You will fight at my side. What do you wish of me? Wish of me?
ที่เหลือ
Suppose I have to watch your back now. Snap your puppy. I need help.
เอ้าวิ่งพุ่งก็ตายคืออะไรนี่ ติดพิษเหรอเมื่อกี้ ดูโอ้ยยา โอ้ยยา ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ถอยมาก่อน ทำไมลูกน้องช่วยกันเองไม่ได้วะไอ้บ้าเอ้ย ลุกดิ ขี้เกียจอยู่ได้ โอ้ยแมงมุมอีก อ้าว ยังดีที่มันช่วยกันเองได้บ้าเอ้ย แต่มันไม่ช่วยกันเองอ่ะอุ้ยไอ้คนนั้นจะตายแล้ว อย่าตายอย่าตาย บ้าเอ้ยภาระใช่ไหมเลยไอ้แมงมุมชอบกัดจังเลย ช่วยไม่ทัน ช่วยดิช่วยดิช่วยได้เอา ขอดูดเอาเลือดตัวดิ
You cannot resist!
เอา ดูดเอาเลือดไม่ได้เหรอ
Only if I could keep the guts.
ดูด
Bend your knee! Fight for me!
มา
I swear my allegiance.
<laughs> มาอยู่ด้วยกัน
My life for you.
โอเคหมดหรือยังวะ เฮ้ยหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว Victory Peace in Death ว่ะความสงบในความตาย จบแล้วแหละผมว่า ใช่ไหม State complete เอามือโครกเลยวะ ยัง จบแล้ว
Talion held back the forces of darkness for decades.
ทาเลียนได้กลับไปสู่
But the Dark Lord's ring had a will of its own.
อ๋อ แต่ Dark Lord อ๋อแหวนของ Dark Lord ยังมีพลังของมันควบคุม จบแล้ว ด้วยกัน เราสามารถควบคุม Middle Earth ได้ เฮ้ย
Talion finally fell
เอาทา เลียนเข้าร่วม
and joined the Nine.
กับ The Nine อ้าว ชิบหายแล้วทาเลียนกู เอาเข้าร่วม The Nine เฮ้ย แล้วดูเหมือนจะเป็นบอสด้วยหรือเปล่าวะ อุ้ยใช่ เป็นบอส คนอื่นเดิน ตาม
In the years that followed, the One Ring was found.
ในปีต่อ มา One Ring ได้ถูกเจอ
The newest of the Nazgul traveled with his brothers to the Shire in pursuit of the new ring-bearer.
ได้ถูกพบแล้วก็นัสกิลคน ใหม่ และพี่น้องของเขาอ๋อ เป็นผู้ถือครองแหวนคนใหม่
And then,
ก็คือทาเลียนไง และต่อจากนั้นมา
after decades of war,
หลายทศวรรษ
darkness gave way to light.
ของสงคราม ความมืด ได้แพ้ต่อแสง
A new fellowship and an unlikely hero.
เฮ้ย แหวนละลาย
Death came.
ความตายมาเยือน
Death to Sauron.
ความตายของซารอน เฮ้ย
Death to his dominion.
ความตายในสิ่งที่เขาครอบครอง เอาก็ ทาเลียนนี่
And death to Talion,
แล้วทาเลียนก็ตาย เอา แหวด
who walked out of darkness and found freedom.
มีใครบ้างที่เดินเข้าสู่ความมืดแล้วเจอ เฮ้ย เฮ้ย กลับมาเป็นมนุษย์เหรอ ทิ้งดาบทิ้งทุกอย่างถอดชุดเกราะ
Stone
อ๋อ
by stone, cracked, crushed, fallen.
ต้นไม้ผีดอก
Beauty burned, erased,
แต่เพลงเพราะมาก
but not forgotten.
เพลงปิดคลิปผมนี่แหละ <laughs> จบเลยจริงด้วย
I'll take your melody.
ครับ <laughs> ครับ ก็จบกันเป็นทางการแล้วนะครับ ในส่วนเนื้อเรื่องของ Talion แล้วก็เกม Middle Earth Shadow of War นะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่ยังติดตามกันมาจนจบเลยนะครับ ต้องขอบคุณมากเลยครับ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดสำหรับ คุณผู้ชมที่ว่าติดตามกันมาตลอด คอยดูกันตลอดทุกๆคลิปนะครับ ก็ ขอให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะพยายามสร้างผลงาน ออกมาให้คุณผู้ชมดูเยอะๆ แล้วก็สร้างความสนุกความสุขด้วยกันเพราะเราเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปในตัวนะครับ ต่อให้แบบเราอาจจะแปลผิดบ้าง อาจจะแปลไม่ทันบ้าง แต่ว่าเราก็พยายามแปลให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนะครับ ได้รับเนื้อหาความรู้ความ เนื้อเรื่องของเกมนั้นๆนะครับ อย่างเต็มที่แล้วก็สามารถปฏิปต่อเรื่องราวได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็ <laughs> ดีใจมากเลย นี่เป็นเกมซีรีส์ที่ 2 ในช่องนะครับ ที่เล่นจบนะครับ ซีรีส์แรกก็จะเป็น Far Cry 5 นะครับ นี่มาเล่นของ Middle Earth Shadow War ไม่รู้ว่า ตอนนี้ผมสนใจเกมหนึ่งที่กำลังจะมาใหม่คือ Gollum คุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่า คือ Gollum มันจะเป็นในแนวไหนไง ก็แบบก็ภาวนาให้ Gollum มันน่าสนใจแล้วก็แบบโอเค เหมือนเกมนี้ถือว่าผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับ ตอนภาคแรกก็แบบสนุกนะครับ ภาคเมื่อนานมาแล้วผมก็เคยเล่นนะครับ แต่พอภาคต่อมาภาค Shadow War นี่ก็เป็นอะไรที่แบบ แปลกใหม่ในหลาย ๆ รูปแบบ เช่นแบบการทำสงครามเผ่าหรือว่าระบบ อื่น ๆ ระบบการช่วยเหลืออยู่ดีแบบมีลูกน้องมาช่วยอะไรแบบนั้นแบบ มันรู้สึกว่ามีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็มันรู้สึกน่าสนใจมากกว่าเดิมนะครับ ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับ แล้วก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเองนะครับ แล้วก็เจอกันเกมหน้า เรามาดูกันว่าจะเป็นเกมอะไร <laughs> สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ว่าอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เพื่อพิจารณานำมาเล่นให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น montage หรือว่าจะเป็น เกมเต็มเลยอะไรก็ได้นะครับ ก็จะพยายามทำให้คุณผู้ชมมีความสุขนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ เจอกัน ขอบคุณที่รักกันนะครับ ทีมงานของ ไมเคิล เดวิด ฟรอกี้ นะครับ เสียชีวิต ทีมงาน โฟร์ฮอก นะครับ โฟร์ฮอกก็คือชื่อตัวละครตัวนั้นนะครับ
I fight for my family. I fight for Middle-earth. I fight for the man I once was.
In their blood, I will stand. Let the waning light of man cast my shadow on the fires of war.